คือพื้นที่อ่ะ มันไม่มีเสน่ห์ถ้ามันไม่มีคน ทำไงให้คนที่เข้ามาแล้วก็มี shopping experience ที่ดี ตัวโครงการจริงใจมาร์เก็ตเนี่ยเริ่มมาตอนที่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็จะเป็นเอ่อ open air เอ่อ space แบบคล้ายๆคอมมอลในยุคนั้นคนก็ เอ่อยังไม่ค่อยมาเยอะเท่าไหร่ พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเขามาขอบอกว่าเออเขาจะทำโปรเจกต์ที่จะสนับสนุนให้เกษตรกรลดเลิกใช้สารเคมีในในการปลูกผัก แล้วก็อยากจะได้ตลาดเพื่อจะรองรับเกษตรกรกลุ่มนี้ ทางเซ็นทรัลก็เลยคิดว่า
มันตรงกับจุดมุ่งหมายที่เซ็นทรัลต้องการทำเรื่องผักปลอดสารพิษอยู่แล้ว
ตอนนั้นก็เริ่มขายเป็นตลาดผักครั้งแรก หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เติบโตมาเรื่อยๆเนาะอันนี้มันเริ่มเป็นชุมชนเล็กๆขึ้น ซึ่งเรา <laughs> ชอบเนื่องจากเกษตรกรน่ะเขามาขายเอง พอเกษตรกรมาขายเองมันเกิดมันกลายเป็นพื้นที่ที่เกิด การสนทนา มันกลายเป็นพื้นที่ที่มี conversation เกิดขึ้นระหว่างผู้ขายและผู้ซื้อ แล้วมันน่ารักดี มันเหมือนชุมชนเล็กๆ เพราะว่าพอมันเป็นผักออร์แกนิก มันก็จะเป็นผักริมรั้ว ซึ่งคนบางทีก็ไม่เคยเห็นไง อู้ป้านั่นมันอะไรเนาะ กินยังไง ทำยังไงต้มไปก็คุยกัน บางทีก็รักกันจนชวนกันไปดูสวนก็มี มันก็เลยทำให้เกิดชุมชนซึ่งเล็กๆน่ารัก ซึ่งกลายเป็นจริงใจ
เริ่มมาขายตรงจุดนี้ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อกับแม่ครับ มาก็ประมาณ สิบ กว่าปีแล้ว แต่ในส่วนตัวผมอะครับเป็น Gen สอง ก็มาเริ่มขายประมาณ สี่ ปีได้ครับ เริ่มแรกจริงๆก็จะมีแค่โซนผักกับอาหารไงครับ ก็จะมีลูกค้าเฉพาะคนท้องถิ่นจะเป็นหลักตอนนี้ก็จะมีลูกค้าเยอะขึ้น ก็จะมีนักท่องเที่ยวด้วยนะครับมาจับจ่ายใช้สอยเยอะขึ้นครับ
ขายแม่ที่นี่มาเกือบสิบปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วค่ะ ก็มีเสน่ห์คนละแบบเนาะ แต่ก่อนนี้ก็จะมีไม่กี่แผงเนาะ แต่ก็ลูกค้าก็เหนียวแน่นมาอุดหนุนเราตลอดช่วงเวลา เก้า ปี สิบ ปี ลูกค้าก็ยังเหนียวแน่นอยู่ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราเริ่มที่จะ introduce งานคราฟต์เข้าไป ก็เหมือนกันค่ะ เราก็เน้นว่าคนที่มาขายเนี่ยก็จะเป็นคนเจ้าของร้าน ผู้ประกอบการของเราบางคนเนี่ยปลูกฝ้ายเองที่บ้านปลูกฝ้าย เก็บฝ้ายเอง ทอฝ้ายเอง ทอผ้าเอง ย้อมเอง ออกแบบตัดเย็บ คือครบวงจรมาก ซึ่งมันไม่เหมือนที่อื่นไง แล้วเขาก็สามารถยืนอยู่ตรงนั้น แล้วเขาก็เล่าเรื่องของเขาให้ให้กับคนที่มาซื้อฟังได้ เราเริ่มเป็นที่รู้จักสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ต้องการมาเดินตลาดที่เป็นเชียงใหม่ แล้วก็ไม่เหมือนที่อื่น เพื่อนที่เอ๊ะเรา ควรจะทำให้มันดีงามไปเลยไหม
เราวางแผนอยากจะเปลี่ยนที่นี่ให้เป็นจุดเช็คอินของเชียงใหม่ค่ะ เป็นตลาดตัวอย่างของประเทศไทย ทำให้ดีขึ้น ทำให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่สามารถมาเที่ยวได้ทั้งวัน
วันที่เราเปิดผู้รับเหมาเปิดอะทุกคนเดินเข้ามาดูเพราะเขา expect ว่าเขากลัวว่ากลัวว่ามันจะกลายเป็นตึกเป็นห้างแต่พอเขาเห็นรูปแบบทรงเดิมของตัวจริงใจที่ทุกคนคุ้นชินเป็นเหมือนเดิมแต่ดีกว่านะคะมีการวางผังให้มีโฟลว์ที่ดีขึ้นทุกคนก็ดีใจ <laughs> ดีใจที่มาแล้วดีกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะได้คำชมจากจากลูกค้าประจำแบ่งเป็นใหญ่ๆเลยนะคะก็คือโซนอาหารก็คือตัวตัว Farmers Market ที่อยู่ข้างข้างหลังเราก็จะมีร้านซึ่งเปิดทุกวันค่ะก็จะเป็นตัวอาคารใหญ่ๆซึ่งมีด้านหลังด้วยนะคะเป็นร้านเหมือนห้องแถวเล็กๆยาวๆมี
มีท็อปกรีนที่อยู่ข้างหน้านะคะ
มีกู๊ดกู๊ดซึ่งอยู่ตรงตรงกลางของเราเลยนะคะเรามีโซนที่เป็นร้านอาหารซึ่งเปิดทุกวันเช่นเดียวกันนะคะก็คือมารับประทานอาหารได้ มีจริงใจแกลเลอรี่ด้วยนะคะไอเดียของจริงใจแกลเลอรี่เนี่ยถ้าสังเกตเข้าไปจะมีหน้าต่างใหญ่มากเราต้องการให้ทุกอย่างมัน connect กันคืออาหารงานศิลปะงาน craft มันอยู่ร่วมกันทั้งหมดทั้งมวลงานร้านที่อยู่กับเราเนี่ยเรา curate เราคัดเลือกค่อนข้างจะเป็นคนที่เข้ากับจริงใจเราถ้าสังเกตร้านทุกอย่างจะเป็นร้านที่ค่อนข้างจะเป็นร้านดีไซเนอร์จะทำอะไรที่ค่อนข้างจะ unique นิดนึงอาหารก็เช่นกันเราก็เลือกร้านอาหารซึ่งเข้าใจวิถีของการเป็นจริงใจคือจะต้องสนับสนุนเกษตรกร
จะต้องลดการใช้พลาสติกให้มากที่สุด
ต้องทำเรื่องของรีไซเคิลพร้อมกับเราอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราเราจะไปต่อไปข้างหน้านะคะถ้าสังเกตคือจริงใจอาจจะคัดแยกขยะค่อนข้างจะเยอะเราเริ่มจากอะในขยะของในตลาดเรามีอะไรบ้างเราก็ดูกันแล้วเราก็แยกตามนั้นเลยมีกาแฟเยอะมีถ้วยชามอะไรเยอะๆเราก็แยกตามนั้นเรามีการคัดล้างทำกับ Recycle Day เพื่อจะไปรีไซเคิลต่อไป
ในอนาคตเนี่ยเราต้องการให้เป็นศูนย์ Recycle Center
พวกพลาสติกต่างๆที่เป็นพลาสติกยืดเราก็ส่งให้ Green Road เอาไปทำบล็อกอิฐปูนถนนซึ่งที่ที่จริงใจก็ใช้เช่นเดียวกันเศษผักผลไม้เศษอาหารทุกอย่างเราจะเข้าเครื่องโทบี้เป็นเครื่องที่เรียกว่า Turn Organic by You ทำให้เกิดน้ำหมักชีวภาพแก๊สชีวภาพซึ่งน้ำหมักก็เราก็จะแจกจ่ายกับเกษตรกรแล้วก็เราก็ใช้ด้วยในโครงการของเราเองเพื่อดูแลต้นไม้ของเรา ฝากให้ทุกคนมาเที่ยวจริงใจมาร์เก็ตกันนะคะเพราะว่าเรายินดีต้อนรับทุกๆคนเวลามาจริงใจมาร์เก็ตก็หิ้วถุงผ้ากันมาด้วยเพราะเราก็พยายามจะให้ทุกๆคนเนี่ยลดเลิกใช้ถุงพลาสติกเท่าที่จะทำได้นะคะมาซื้อของมาอุดหนุนเกษตรกรของเรามาอุดหนุนพี่ๆที่ทำงานคราฟต์นะคะมาอุดหนุนกุ๊ดๆนะคะอุดหนุนร้านอาหารของเราซึ่งค่อนข้างจะตั้งใจในการทำอาหารนะคะแล้วก็ที่ที่ที่สนับสนุนเกษตรกรเช่นเดียวกัน